เวลาลวกเราก็เอายางมัดไว้ก่อนนะคะ เพื่อความง่ายกับการเฮาลวกค่ะท่านผู้ชม มันสิง่ายค่ะเฮาก็ มัดมัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มัดก็กระจะกระจายค่ะจักไม่ยังแต่ไม่ยัง แล้วเวลาเราลวกเราก็ลวกทีละมัดทีละมัด กรอบขนาดเนาะหล่นป๊อปป๊อปป๊อปเนาะพี่เนาะ สะเดา สะอ่อนเด้ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาลวกค่ะมาลวกด้วยกันค่ะ น้ำก็ต้องให้เดือดจัดๆนะคะท่านผู้ชม เดือดรุ่นนี้ค่ะเราก็จุ่มไปเลยค่ะ จุ่มไปเลยค่ะมัดหนึ่งทดลองกับมัดหนึ่งนี่นะคะ เราก็กดกดกดค่ะ ห้านาทีค่ะห้านาทีก็สุกเลยค่ะลวกสะเดาเนี่ย นี่นะคะ เอาไว้นานนะมันอันนั้นค่ะมันจะเปื่อยค่ะ จะเปื่อยมันก็บ่แซ่บมันก็ไม่อร่อย เดี๋ยวจังหน่อยจังหน่อยแม่เพรียวก็พลิกด้านค่ะ ไฟต้องแรงๆค่ะใส่ดอนฟืน นี่นะคะพลิก พ่นก็จะเริ่มเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ พลิกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็แช่น้ำเย็นเลยนะคะน็อกมาน็อกน้ำค่ะน็อกน้ำเย็น นี่ค่ะแม่เพรียวก็เตรียมน้ำแล้วนะคะ ใส่กะละมังน้อยค่ะเตรียมน็อกน้ำแล้ว เตรียมน็อกน้ำแล้วค่ะ ห้านาทีค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เขียวงามเลยค่ะ น็อกเลยน็อกน้ำเลยค่ะ นี่ น่ากินมาก นี่นะคะ หน้าตาเพื่อจะเป็นแบบนี้ งามค่ะ เรามัดยางไว้คือว่าเก็บความเป็นระเบียบให้เพื่อนค่ะเวลาเราลวกมันลวกง่ายนะคะ ก็เลยมัดยางนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมัดตัวที่สองนะคะมัดตัวที่สองก็ วางเลยค่ะนี่ ลวกอีก ห้านาทีเหมือนกันค่ะ นะคะ นะคะ มัดที่สองกำลัง เตรียมจะยกเหมือนกันค่ะครบห้านาทีแล้วนะคะ นี่เป็นสูตรเฉพาะของแม่เพรียวเด้อ ถ้าสูตรนี้นะลวกนะมันจะไม่ขมมากนะคะถ้าเราลวกนานนะมันจะเปื่อยแล้วก็ จะขมแห้งค่ะท่านผู้ชม นะคะ มัดสองก็ เตรียมน็อกน้ำแล้วค่ะ แซ่บค่ะกินกับลาบแจ่วปลาค่ะแซ่บค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ มัดที่สองก็นอกน้ำแล้ว แค่นี้แหละค่ะง่ายๆเราก็เอาตัวล่าง เอาตัวล่างขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะง่ายๆสูตรไม่ให้ขมมากนะคะ ไม่ขมมากเลยพอดีอร่อยค่ะคือสูตรนี้ มาค่ะมาอีแม่เอาผักกระเดาค่ะท่านผู้ชม จิ้มอีเจียวปลาเสื่อมค่ะ นะคะ ผักกระเดาอยู่เฮือนเจ้าของค่ะไม่ได้เอาของไผ่ดอกค่ะ เป็นต้นมันเกิดเองตั้งแต่สมัยพ่อแม่เพียวอยู่ค่ะ แซ่บนะคะต้นนี้แซ่บเด้อ แล้วก็ดกค่ะ มาเบิ่งนำกัน <coughs> แต่ละยอดค่ะ นี่ค่ะ บอกนี่ค่ะท่านผู้ชม ผักกระเดานะคะเนี่ยบอกนี่ แซ่บนะคะขมแต่ไม่ได้ขมแห้งค่ะ แซ่บ ดูเล็บเลย ต้นก็ไม่ได้สูงนะคะต้นนะ พอดีค่ะเพราะว่าแม่เพียวตอนค่ะแฟนเพิ่นตอน ตอนให้เตี้ยค่ะจังเอาง่าย ซอยเอายอดกระเดามากิน ผักสะเดา กินกับ แจ่วปลา โอ้ตะพวงข้างหน้าเจ้านี่ใหญ่ขนาดเลยพี่เอ้ยนี่
ใหญ่ก็เอามันบ่ได
เออนั่น้ดิเออหัน
น้ำมันบ่ นั่นบ่ล้ม
เออหัน ออกรถ ทุกอันเลยทั้งเทิงพุ่น ออกออกให้หมด ยอดเทิงหั่นล่ะ <coughs> เดี๋ยวแม่เพจะลวกนะคะจะพามาลวก พาสูตรวิธีลวกสะเดาให้แซ่บค่ะเออนั่นแหละ ลวกแบบไหน โอ้ยกรอบขนาดเลย นี่นะคะ แต่ละนั้นดกดกมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะ <coughs> นี่ค่ะดอก นี่ค่ะ ดอกแต่ละดอก ดกมาก เก็บกองค่ะ ลวกเนี่ยกินวันเดียวก็หมดนะคะเนี่ยแม่เพี้ยวก็กินค่ะแฟนก็กิน เป็นคนมักกิน หมากอีสะเดาอีดอกอียอดสะเดาแล้วก็ไอหมากลิ้นฟ้าเลยค่ะ มักชอบ โอ้นี่เด้อี อียอดอย่างที่ว่าตะลองเกหดเห็นแม่นหรอปะ
อืมอืมผักอ่อนเฮ็ด
เออ โอ้มันเลยจะเอาอยู่นี่เห็นเรา เกิดของเฮาเนาะ กินอีกสองเทื่อสามเทื่อก็หมดแล้วนี่นะเห็นยังเดียว
อืมมันจะหมด
เออ
มันจะแก่ก่อน
เจ้าก็เฮ็ดไม้ซาวแบบอันนั้น ที่แง่งมันใหญ่ๆอย่างน้อยแหละ จะเอาตัวหันพุ่มใหญ่หันหรือตัวหัน เราต้องเด็ดใบแก่ออกก่อนนะคะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าลวกทั้งใบแก่เด้อ โชว์หน่อยพี่เอ้ยยอดนะ โอ้ยขนาดเลยแต่ละดอก สะออน จุกละห้าบาทได้หันเนาะ เพื่อเจ้าสีมือหันใส่มดก่อนเนาะพี่
หมด แก่บ่หมดก็แก่
แก่เขาก็บ่กินคือกันเนาะ
อืม
ถ้ารุ่นนี้นะรูดเลยเลยเนี่ยเนาะใส่ลาบเนาะ
นี่รุ่นนี้โอ้ยบ่เว้า
อืม จุกใหญ่พร้อมของเฮาเนี่ยเนาะจุกใหญ่
ของไปมันก็ใหญ่คือกันหมดอะ
บางคนมันจะเป็นจุกน้อยๆ มันค่ะสอนยอดมัน ท้องก็ห้องแล้วหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีลวกไอ้ผักสะเดาแล้วก็ลวกกวางตุ้งค่ะ ด้วยกวางตุ้งของพี่น้องเอามาให้ ก็จะลวก ผักสะเดาเราต้องน้ำแบบร้อนจัดๆนะคะจุ่มลงไปเลย ห้านาทีค่ะแล้วก็ยกแล้วก็ทาด้วยน้ำเย็น มันสีบคมนะคะ สูตรนี้ แซ่บ โอ้ยจุกตัวนี้ขนาดเลย สะอ่อนด้วย เดี๋ยวแม่เพรียวก็จะไปลวกแล้วค่ะ